สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เจอกับพีชชงพีชชี่กับเลาะรั้วผีกับพีชชี่นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารปีศาจแดงกันนะคะ ก็ฝากติดตามมือใหม่ทำยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ต้องบอกว่ามือใหม่ทำ YouTube สิเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ก็ช่องพีชชงพีชชี่นะคะ ใครเพิ่งจะเคยเข้ามาฝากกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดเม้น พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ ก็จะพยายามมาอัปเดตข่าวสารกันทุกวัน เพิ่งจะเริ่มทำเองนะคะ จริงๆเนี่ยเมื่อวานน่ะก็เบี้ยวไปหนึ่งวัน เพราะว่าติดภารกิจทำงานข้างนอก ไม่ได้กลับมาว่าไม่ไม่ว่างกลับมาบ้านนั่งอัดคลิปนะคะ ก็ขออภัยเป็นอย่างสูง จะพยายามเคลียร์งานแล้วก็ขยันมาเจอกับทุกๆคนทุกวันนะคะอ่ะทีนี้มาพูดถึงข่าวสารวันนี้กันสักหน่อยดีกว่านะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก คือเมื่อวานนี้แมนยูก็อยู่ที่สกอตแลนด์ ลงแข่งขันเกมอุ่นเครื่อง เจอกับลียงนะคะ และหลังจากจบเกมการแข่งขันที่เจอกับลียงค่ะ ก็เดินทางไปต่อเลยที่สหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่น การเดินทางไปที่สหรัฐครั้งนี้ของทัพปีศาจแดงเนี่ยไปกันทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนนะคะ มีการประกาศรายชื่อออกมานะคะ ทีนี้รายชื่อเนี่ยถ้าให้ไล่เรียงนะ พี่ชี่ค่อยๆไล่เรียงให้ฟัง อย่างผู้รักษาประตูโอนาน่ายังไม่มา เพราะว่าแม้ว่าทั้งออนสตีน ทั้งฟาบริซิโอ โรมาโน หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยจะบอกว่าเซ็นสัญญากันแล้ว แต่มันก็ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการจากสโมสรอยู่ดี ก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ จะเปิดตัวเย็นวันนี้เลยไหม หรือจะเปิดตัวเย็นวันพรุ่งนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเปิดตัวยังไงจะรีบมาประกาศบอกทุกคนนะคะซึ่งผู้รักษาประตูที่เดินทางไปที่สหรัฐนะมีสี่คนนะ มีนาธานบิชอป มีทอมฮีตัน ดินฮันเดอร์สัน แล้วก็วีเทคนะคะ ส่วนกองหลังเนี่ยก็ตัวหลักๆไปกันครบนะคะ ดาโล ลินเดเลิฟ แม็กไกว ลิซันโด มาริเนส ลุคชอ วาราน วานบิซาก้า แล้วก็ยังมีแบรนดอน วิลเลียมส์ รวมถึง อาเบโร เฟอร์นันเดส ที่เดินทางไปด้วยนะคะ ส่วนกองกลางนะคะ ก็ตัวหลักๆไปกันครบนะคะ อันโตนี่ คาเซมิโล คริสเตียน อริกเซน บรูโน่ เอ่อ สกอตต์ แม็กโทมิเน เมสัน เมาส์ นักเตะคนใหม่ของทีมก็เดินทางไปด้วย จาดอนซันโชไปด้วย คนที่ยิง ประตูชัยเกมกับลียงเมื่อวานอย่างดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอามัดดิยัตโลนะคะ แดนกอร์ ฮาริบาล เมตรี แล้วก็ไมนูก็ไปด้วย หนึ่งคนที่หลายคน เอ๊ะ ไม่มีชื่อ คนนั้นก็คือ อ่า เฟร็ด ทำไมเฟร็ดไม่มีชื่อล่ะ คือเฟร็ดตามแถลงการของสโมสรเนี่ยก็บอกว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ ไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่มีปัญหาการบาดเจ็บขอโทษค่ะ เฟร็ดเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเขาบอกมีปัญหาส่วนตัวจะต้องไปจัดการให้แล้วเสร็จ แล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าจัดการปัญหาของตัวเองเรียบร้อยเนี่ยก็จะเดินทางไปสมทบกับทีม ภายหลัง ซึ่งไอคนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่พิชชี่ลั่นไปเมื่อกี้เนี้ยมันมีนักเตะที่เจ็บสองคน แล้วก็อยู่รักษาตัวที่สโมสรไม่ได้เดินทางไปที่สหรัฐด้วย ก็คือไทเลอร์มาเลเซียกับบริสเบนเน็ตนะคะ ส่วนในแดนหน้าเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกใช่ไหมในแดนหน้าก็อ่ะแรชฟอร์ดไปอยู่แล้ว แล้วก็จะมีมาซิยาว กานาโช ฟอร์ซัน แล้วก็อีลังกานะคะ ก็เกมนัดต่อไปในการทัวร์สหรัฐของปีศาจแดงก็จะเจอกับอาร์เซนอลทีมที่เสริมทัพได้น่ากลัวมากๆนะคะ ก็อาร์เซนอลที่เจอกับแมนยูจะแข่งขันกันวันเสาร์นี้ แล้วก็ใครอยากดูการถ่ายทอดสดก็เปิดช่อง พี พี ที วี ดูนะคะ เขาถ่ายทอดให้ได้ดูก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฟอร์มของเอ่อทัพนักเตะปีศาจแดงในการ pre-season ที่สหรัฐจะเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึง โอนาน่าเนี่ยจะได้เดินทางไปสมทบกับทีมด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะตามข่าวที่อัปเดตกันมาทุกวันก็คือทางสโมสรเนี่ยก็หวังว่าพอเปิดตัวแล้วก็จะรีบจัดการเรื่องพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วจะไปซ้อมกับทีมเลย คือยิ่งซ้อมกับทีมเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีกับทีมขนาดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้ไอเกมเมื่อวานนี้เนี่ยที่เราพูดถึงกันไปว่าแมนยูลงอุ่นเครื่อง แล้วก็เอาชนะลียงได้เนี่ยนะคะ เอริกเทนฮากเขาออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะคะ เขาบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยอะที่เห็นนักเตะมากประสบการณ์ ลงเล่นกับนักเตะหนุ่มๆ แล้วก็มีการผสมผสานที่ลงตัวเหมือนกับคนละเจเนอเรชันน่ะ คือถ้าพูดในเกมเมื่อวานเนี้ย อย่างจอห์นนี่อีแวนส์ที่กลับมามีชื่อกับทีมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็หมายถึงว่ากลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง ก็มี มีโอกาสได้ลงสนาม เอาบอกอีกอย่างหนึ่ง อีแวนส์นี่ไม่ได้เดินทางไปที่สหรัฐด้วยนะ คืออีแวนส์เนี่ยลงสนาม แล้วก็ยังมีเฟรดที่อ่ะก็ถือว่ามีประสบการณ์ มีดอนนี่ฟันเดอร์เบก และที่เหลือก็อ่ะเป็นเยาวชนของทีมนะคะ คือเอริกเทนฮากเขาบอกว่า ก็เห็นว่านักเตะเยาวชนทั้งหลายเนี่ยก็ดูพัฒนาไปได้นะ หลังจากได้รับการโค้ช ได้รับแท็กติกกันไปนะคะ ก็พยายามที่จะให้เด็กๆเหล่านั้นนะนำเอาความรู้ที่ให้ไปใช้แหละ เพื่อที่จะต่อยอดแล้วเผื่อจะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ ก็บอกว่าครึ่งแรกออกสตาร์ทได้ดี แต่อย่างหนึ่งที่ติเลยคืออะไรรู้ไหม คือโอกาส เอริกเทนฮากเขาบอกว่ามันมีโอกาสสำคัญสำคัญที่มันคนน่าจะได้ประตูถึงสามครั้งด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้ อันเนี้ยมันต้องติ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไปดูในฤดูกาลที่แล้วของปีศาจแดง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ พอมีโอกาสแล้วทำไม่ได้สุดท้ายบางทีเนี่ยก็ไปพลาดบ้าง แล้วก็เสียประตูจนทำคะแนนหลุดไม้หลุดมือไปเยอะพอสมควร เอริกเทนฮากเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ที่ต้องพัฒนานะ ต้องมีความเด็ดขาดมากขึ้น แล้วก็เฉียบคมในสถานการณ์ที่ในเมื่อมัน อยู่ตรงหน้าแล้วก็ต้องทำให้ได้ ทีนี้พูดถึงเรื่องการ press ก็บอกว่าทำได้ดีนะ จริงๆตั้งแต่เอริก เทนฮากเข้ามาเนี่ยการ press ของทีมก็ถือว่าทำได้ดีมีระบบมากขึ้น การตัดเกม ซึ่งโดยรวมเนี่ยเทนฮากเขาก็บอกว่าเขาก็ happy ครึ่งแรกเนี่ยก็เล่นได้อย่างแข็งขันเลย ส่วน ครึ่งหลังก็คุมเกมได้ดีนะคะ แถมมีนักเตะเยาวชน บางคนเทนฮากบอกแบบนี้ว่ามีบางแต่เขาไม่ได้บอกว่าใครนะเขาบอกบางคนที่ดูฟอร์มน่าประทับใจอ่ะก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะมีใครที่ไปเข้าตาเอริกเทนฮากแล้ว ดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าหรือเปล่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวรอดูก็น่าจะเริ่มเห็นกันชัดขึ้นเรื่อยๆจากเกม pre-season ว่าใครดูมีโอกาสได้ลงบ่อยๆ ใครที่สปอตไลท์ส่องนะคะ รวมถึงฤดูกาลใหม่มันก็ใกล้เปิดฉากแล้วแหละ นะทุกคนก็ถ้าถามพิชชี่พิชชี่อยากให้มันเปิดฤดูกาลมากๆ คิดถึงอยากดูบอลแบบดูบอลจริงๆจังๆนะคะ ทีนี้หนึ่งคนที่สามารถยิงประตูเมื่อวานนี้แล้วก็ถือว่าเป็นประตูโทน ประตูชัยที่ทำให้แมนยูเนี่ยคว้าชัยในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับลียงก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยเอาจริงๆนะสถานการณ์ของเขากับสโมสรน่ะมันก็ยังไม่แน่ไม่นอนว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไหมหรือว่าเขาจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าตั้งแต่ตลอดช่วงสองฤดูกาลที่อยู่กับทีมมาก็มีปัญหาการบาดเจ็บ มี ลงสนามก็ลงได้ไม่สม่ำเสมอแล้วลงไปแล้วก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่ง ดอนนี่เขาก็บอกนะว่าเอาจริงๆจะพูดถึงอนาคตของตัวเองเขาเหมือนเขาก็รู้ตัว ว่าว่ามันก็ ก็ก็ยากที่ที่จะบอกว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง คือมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นในทุกๆวันแหละอนาคตมันก็คือเรื่องของอนาคตฟุตบอลเนี่ยมัน บอกไม่ได้อะยิ่งกับเรื่องของเขาเองอ่ะอาจจะต้องรอดูกันไปก่อนว่าฤดูกาลหน้าเขายังจะสวมเสื้อปีศาจแดงอยู่หรือเปล่าแต่ที่สำคัญน่ะเขาบอกว่าเอาตอนนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยไม่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วนะ สภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยแล้วก็ลงซ้อมกับทีมมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วเขาก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วกันแล้วก็รอดูผลอีกทีนึงว่าจะได้อยู่กับทีมต่อหรือไม่ได้อยู่กับทีมต่อทีนี้ก็มีแบบเหมือนผู้สื่อข่าวเขาจี้ไปเลยว่าอะหรือจะอยู่กับทีมเขาก็บอกว่าจะอยู่กับทีมต่อก็มีความเป็นไปได้จะย้ายก็เป็นไปได้เอาไปว่าตอนนี้มัน ห้าสิบห้าสิบ บอกยากมากๆเหมือนกันนะคะว่าอนาคตของดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะเป็นอย่างไรซึ่งคือถ้ามาดูในขุมกำลังของแมนยูนะตอนนี้ เอริกเทนฮากเคยออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อนานมาแล้วนะคะว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเล่นเนี่ยคือตำแหน่งที่บรูโน่เล่นแต่ว่าบรูโน่เขาทำไว้ดีมากสร้างมาตรฐานไว้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาแย่งตำแหน่งที่บรูโน่เล่นก็คงเป็นไปได้ยากแถมก็มีโอกาสที่จะเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะคะแล้วยิ่งการเสริมทัพเข้ามาของเมสันเมาส์อยู่ยังมีเอ่อ เอริกเซนที่ก็พร้อมจะเป็นตัว rotation หรือในบางครั้งเนี่ยเราก็เคยเห็นเอริกเทนฮากขยับเอาจาดอนซานโชมาเล่นตรงกลาง คือมันก็เลยกลายเป็นว่าความสำคัญหรือหรือถ้าเทียบเนี่ยดอนนี่ฟานเดอเบกอาจจะอยู่ choice ที่แบบสาม สี่และห้าด้วยซ้ำในการลงสนามมันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ก็พูดยากอาจจะไม่ได้ใช่ที่ของดอนนี่ฟานเดอเบกก็ได้นะคะสำหรับปีศาจแดงถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามาแล้ว แล้วราคาสมเหตุสมผลหรือแมนยูได้นักเตะแดนกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าว่าดอนนี่อาจจะย้ายแต่ถ้าไม่ได้ใครเลยก็อาจจะอยู่ก็ได้เพื่อให้ squad ของทีมมันมันลึกหน่อยแล้วก็อาจจะเอาไว้ rotation ในการเล่นฟุตบอลถ้วยในประเทศอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้มันมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะมันก็เลยเหมือนกับที่ดอนนี่เขาบอกแหละว่ามันมันก็พูดยากจริงๆเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงทีนี้ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคาดหวังกับกับการคุมทีมของเอริกเทนฮากกับผลงานของแมนยูมากขึ้นพอสมควรถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกของเทนฮากใช่ไหมแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ได้ยอดเยี่ยมได้เกินคาดได้มาหนึ่งถ้วยก็คือคาราบาวคัพได้ชิง เอฟ เอ คัพแม้ว่าจะไปพลาดท่าแพ้ซิตี้ส่วนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้มันจะมีบางเกมที่มันจะไม่ดีแต่ totally เนี่ยก็สามารถจบ top four คว้าตั๋วไปศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แต่ทีนี้ก็มีอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งคนนั่นก็คือแอนดี้โคค่ะเขาเหมือนออกโรงเตือน เอริกเทนฮากหน่อยว่า ซีซั่นสองอ่ะ มันมันยากแน่ๆคือเขาก็บอกว่าโคเขาบอกนะว่าผู้จัดการทีมเข้ามาแล้วสิ่งที่ทำได้ในฤดูกาลแรกอ่ะมันมันก็ดีทีนี้มันก็เหมือนกับผู้เล่นที่เข้ามาพรีเมียร์ลีกแบบใหม่ๆแล้วก็มีฤดูกาลที่ยอดยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือโรค second second season syndrome ไอ้ second season syndrome เนี่ยมันเกิดขึ้นกับหลายคนเหมือนกันนะเกิดขึ้นกับทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีเกิดขึ้นกับนักเตะใหม่ๆที่ก้าวขึ้นมาอะฤดูกาลแรกฟอร์มดีแต่ฤดูกาลที่สองฟอร์มร่วงก็มีทีนี้โคเขาก็เลยบอกว่าระวังนะเทนฮากมันมี second season syndrome นะมันอาจจะมีสำหรับผู้จัดการทีมก็ได้เพราะหลายคนเขาคาดหวังกับนายเอาไว้เยอะเลยแล้วคาดหวังเอาไว้เยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายแน่ๆล่ะแล้วดีไม่ดีมันยากกว่าฤดูกาลที่แล้วด้วยนะคะเอ่อ อ่ะถ้าถามอ่ะพี่ชี่ว่า มันก็ยากกว่าจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าส่วนตัวพิชชี่เองเลยนะ อย่างในฤดูกาลที่แล้วตอนที่แต่งตั้งเอริกเทนฮากเข้ามาพิชชี่บอกพิชชี่ไม่ได้หวังอะไรมาก ได้แชมป์คือโบนัส จบ top four นั่นคือสิ่งที่ต้องการ ที่สำคัญคืออยากจะเห็นรูปแบบการเล่นที่เป็นระบบของทีมมากขึ้น แต่ทีนี้พอพอฤดูกาลแรกมันเป็นแบบนี้กลายว่าถามว่าเพื่อนๆเสียดายไหมที่ไม่ได้ เอฟ เอ ครับ มันก็น่าเสียดาย แต่ว่ามันก็โอเคก็ยังได้คาราบาวมา แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเห็นในฤดูกาลหน้ามันคือการต่อยอดจากในฤดูกาลนี้ไง นั่นก็คือเป็นบททดสอบที่เอริกเทนฮากต้องทำให้ได้ แล้วโคก็คิดเห็นแบบนั้นก็เลยออกมาเตือนเบาๆว่าอ่าก็เอาให้มัน ให้มันอย่าผิดหวังละกัน พิชชี่ก็หวังว่ามันจะต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับทีมปีศาจแดงแล้วก็ต้องหวังพึ่งการทำทีมอ่าไม่ใช่การทำทีมสิหวังพึ่งตลาดซื้อขายด้วยเพราะว่านะตอนนี้มันยังไม่พอ ข่าวของฮอยลุนก็ยังมีมาเรื่อยๆส่วนโอนาน่าก็ยังไม่เปิดตัวแล้วก็ จะมีใครเข้ามาอีกไหมกองกลางจะเสริมเพิ่มใครขึ้นมาหรือเปล่านะคะทีนี้ พูดถึงเรื่องราวของ ดาบิด เด เค อาร์ กันสักหน่อยนะคะคือ เด เค อาร์ เนี่ยก็แยกทางจากทีมไปซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเห็น คราบน้ำตาการร้องไห้ของพิชชี่ก็ก็ร้องจริงๆอ่ะ ก็มีอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงนะคะอย่างเบนฟอสเตอร์เนี่ยเขาก็มาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการแยกทางกับ เด เค อาร์ เนี่ยมัน มันควรจะอำลากันดีกว่านี้หรือเปล่า คือเบนฟอสเตอร์เขาบอกแบบนี้นะว่า เขาไม่ชอบตอนจบของ เด เค อาร์ สักเท่าไหร่เลยอะเพราะเขาบอกว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยมัน มัน นักเตะบางคนน่ะ คือเขาเขาใช้คำนี้เลยนะ ฟุตบอลมันโหดร้ายบางครั้งจะเจอนักเตะที่ต้องการเงินมากกว่าเดิมหรือสัญญาที่มีมูลค่ามากกว่าเก่าแล้วจากนั้นแฟนๆก็จะรุมด่านักเตะแบบรุนแรงแต่กรณีของ เด เค อาร์ เนี่ยเบนฟอสเตอร์เขาบอกว่ารับใช้สโมสรมาเป็นสิบปีอะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลหลายครั้งทำผลงานยอดเยี่ยมแต่ว่าวิธีที่สโมสรปล่อย เด เค อาร์ ออกจากทีมมันน่าผิดหวังอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ชอบตอนจบสักเท่าไหร่มันสมควรจะได้รับความเคารพมากกว่านี้เมื่อดูจากสิ่งที่ เด เค อาร์ ทำให้กับทีมในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา คือถ้าให้พิชชี่พูดถึงเรื่อง เด เค อาร์ นะคะขออนุญาตพูดนิดนึงมันแม้มันอาจจะ ช้าไปแล้วอะไรแบบนี้คือพูดไปแล้วหลายที่แหละแต่ว่าไม่เคยพูดในช่องของตัวเองเพราะช่องของตัวเองเพิ่งเริ่มทำใช่ไหม คือพิชชี่ว่าจริงๆอ่ะสโมสรก็ไม่ได้อยากจะปล่อย เด เค อาร์ ออกไปรวมถึง เด เค อาร์ เองก็อยากจะอยู่กับสโมสรต่อแต่ว่ามันต้องอยู่ในเงื่อนไขที่มันไม่เหมือนเดิม ซึ่งการที่ไม่ได้มีการอำลาก่อนที่จะจบฤดูกาลเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่นิ่ง ทีนี้พอ เด เค อาร์ ก็อาจจะอยู่อย่างมีความหวังว่าเฮ้ยไอสถานการณ์ยังไม่นิ่งในที่นี้นั่นหมายความว่าเขายังมีโอกาสจะได้สู้มีโอกาสจะได้ลุ้นจะได้เป็นตัวจริงในฤดูกาลหน้าแต่พอเห็นแล้วแล้วโอนาน่ามาแน่ๆเขาก็ต้องมีข่าววงนงวงในมากกว่าเราๆอะเนาะว่าโอนาน่ามาแน่ๆแหละนั่นหมายความว่าอ่าถ้าโอนาน่ามาจริงๆอะ เด เค อาร์ เขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาน่าจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งของทีมอีกต่อไปแล้วด้วยวิธีการเล่นด้วยอะไรก็ตามแต่คือไอ้เรื่องวิธีการเล่นอันเนี้ยพิชชี่ขอยกให้เป็น เป็น เป็นการตัดสินใจของเอริกเทนฮากแล้วกันนะเพราะว่า เขาเป็นคนวางระบบของทีมทั้งหมดอ่ะ เขาอาจจะเห็นแล้วว่า เด เค อาร์ ไม่เหมาะกับวิธีการที่เขาอยากจะพาปีศาจแดงเพื่อหวังให้ปีศาจแดงกลับมาประสบความสำเร็จจริงๆก็ได้อะไรแบบนี้มันก็เลยสุดท้ายต้องต้องแยกย้ายกันไปนะคะก็พี่ชี้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปวันนึงมันจะมีการอำลาอย่างสมเกียรติให้กับ เด เค อาร์ แน่นอนแค่มันยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองเสียใจไหมเสียใจเสียใจมากๆด้วยนะคะแต่ว่าก็ก็ก็เสียใจแบบเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า เด เค อาร์ ในในฤดูกาลหน้าจะไปเฝ้าเสาให้กับทีมไหนตอนนี้มันก็ยังเป็นนักเตะฟรีเอเย่นอยู่เนาะยังไม่ได้มีทีมไหนสังกัดอย่างเป็นทางการอะไรแบบนี้ก็ ส่งกำลังใจให้ เด เค อาร์ นะคะส่วนแฟนแมนยูก็ต้องเชียร์แมนยูกันต่อไปนะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตข่าวสารวันนี้จะพยายามมากันทุกวันนะคะแล้วก็จะพยายาม ถ้ามาได้แบบไม่มีติดธุระอะไรจริงๆก็จะมาเวลาประมาณนี้แหละนะก็ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะช่องทางอื่นๆด้วย Facebook แล้วก็ TikTok นะคะนี่คือช่องทางใหม่อย่าง YouTube นะคะรวมถึงใครที่อยากได้เสื้อ Manchester United ในฤดูกาลใหม่นะคะก็พิชชี่ก็ยังมีขายอยู่นะเสื้อสีแดงยังมีครบทุกไซส์แขนยาวก็มีนะคะทั้ง Player ทั้ง Rebecca แฟนบอลนะคะส่วนแขนสั้นอ่ะไม่ใช่ส่วนเสื้อสีเขียวนะคะเว็บเมืองนอกเนี่ยเขาเอ่อ ใช้คำว่าใช้เขา spoil มาว่าจะวางขายวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันจันทร์นี้อย่างเป็นทางการทั่วโลกนะคะตอนนี้พิชชี่เปิด pre-order แล้วก็สามารถมา pre-order กันได้ซึ่งเสื้อสีเขียวเสื้อเหย้า ลายทางที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพกันแล้วเนี่ยก็ ไม่มีแขนยาวนะคะที่พิชชี่เอาเข้ามามีแค่แขนสั้น Player กับ Rebecca นะคะยังไงก็ ก็ใครสนใจก็มาช้อปปิ้งกับพิชชี่ได้นะคะราคาเนี่ยลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายในทุกออเดอร์การสั่งซื้อแล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะคะของแท้ลิขสิทธิ์ไม่มีปลอมนะจ๊ะ การันตีโดยพีชชงพีชชี่เองค่ะอ่ะก็ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์แอดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะก็จะได้ทักเข้ามาเพื่อช้อปปิ้งซื้อเสื้อสนับสนุนสโมสรสนับสนุนพีชี่ด้วยนะคะเอาวันนี้ลาไปก่อนนะคะกลับมาเจอกันใหม่กับเลาะรั้วผีกับพีชชี่ได้ในวันต่อไปนะไปแล้วบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคะ